คุกต้องยุ่งยุ่งเว้ยเพราะว่าโดนอัดไปเยอะ
ฮะ โห รู้ไหมตอนนี้รู้ตัวไหมสิ
อยู่ในคุก ผมต้องดูยุ่งยุ่ง
ตอนนี้อัดคลิปอยู่นะเนี่ย
เพราะว่าโดนตีนมาเยอะเลย หรือจะเอาตรงมัดจุกดีมัดจุกมัดจุก
เดี๋ยวกูลืมแต่งตัวเลย ว่าอยู่ลืมอะไร ตัวละครยังเป็นผู้หญิงอยู่เลย
อ้าว
ไอ้ลืมแต่งตัว
นี่ ผู้หญิงชอบผู้ชายผมขาว
ชอบผู้ชายเท็ดดี เธอบอกว่าชอบผู้ชายสไตล์ bad bad มีกัญชาอยู่เต็ม backpack
สีสีขาวเนี่ย ชอบผู้ชายเทสดี หน้าต้องดูแบบ
ดูซิมีเงินเท่าไหร่แล้ว
เข้ม
อัดคลิปมานี่ยังไม่ได้พูดกับคนดูเลยเนี่ย
ตาสี ตาสีแดงก็เพิ่ง
นี่ไงอัพได้แล้วหรือเปล่า ไปอัพไม่ได้เกมนี้ เน้นความสามารถก็คือการ ต้องต้องต้องฝึกไปเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยวมันจะอัพให้เว้ย เกมดีเกมดีใช้ได้ใช้ได้
ไอ้ แต่เขาจะตีวันพีชป่ะ
ใช่ แต่เกมนี้ก็มีบั๊กนั่นแหละ ไปซื้อเบ็ดตกปลาดีกว่าหนึ่งอัน แล้วก็ ตะเกียงเท่าไหร่วะเนี่ย ตะเกียงศูนย์บาทก็ซื้อมาเลยหนึ่งอันพอ
อู้ไม่นะเจอกอก้อน อยู่ในนี่นี่ตัวกู แต่งตัวมองไม่เห็นเนี่ย
โอ้เกมทำดีนะเนี่ย โอ้ ดีนะมือถือไม่ได้กาก รู้ไหมทำไมเครื่องบึ้มได้อะบอกเลย ไม่ไม่ล้อเล่นเลยบึ้มบึ้มได้
นะ เจ้าว่าไง เจ้าว่ายังไงนะ
มันบึ้มได้แล้วเนี่ย
โอ้เรียบร้อย
คือภาพมันทำดีทุกอย่างมันทำดีหมดเลย
โอ้เรียบร้อยเลย
คือขนาดขนาดเดินใช่ป่ะไฟมันยังแบบกระโต่งกระโต่งเหมือนแบบ มันเหมือนคนเดินจริงๆเลยอะ
โด่งกระดึงกระดึงกระโด่งกระดึงกระดึง กระดึงกระโด่งกระดึงกระโด่งกระดึงกระดึง
เฮ้ยไอ้แร่ฟ้าๆนี่คือแร่อะไรวะ ต้องลองขุดอีกแล้ว
ใจดึง
ไปขุดไม่ได้
จัง
มันเป็นแสงสว่าง เฮ้ยเวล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 บีเอ็กกูเวลสองแล้วขุดขุดจนเวลขึ้นสอง
ในผมฟ้าที่เจ้าเห็นนะ เนี่ยตัวกูมึงจะกินได้แล้วกูจะแต่งตัวไอ้แต่งตัวดีๆก็ไม่ได้แม่งยิ่งไปยิ่งหมาป่ะ
เกมนี้แม่งสมจริงเกินไปละ ชักชักเริ่ม เฮ้ยดัมมี่ยังคุยกับ เอ็น พี ซี ด้วยกันเองได้อะ โอ้ สมจริง
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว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 ทุกคนทำไมเหมือนไอติม
ฮะ
กูกูเลือกเกิดที่โหมด extreme เรียบร้อยฮะ
ไม่จะมาส่ง quest
เรียบร้อย
ไอ้จะมาส่ง quest เฮ้ยจะส่ง quest เว้ย แม่งไม่ให้กูส่ง quest
อืม อืมนานมาก
เยี่ยม เยี่ยมจริงๆไม่ให้กูส่ง quest ต้องไปขุดเหมืองใหม่ ลำบากกูทีนี้
นี่คือของกูดีแล้วเนี่ยแค่เออเหนื่อยมันกายแค่นั้นเอง
ดีที่เครื่องไม่กากตามงั้นไม่งั้นเครื่องบึ้มมาบอกเลย
อืมตุ้ม
แบบไอ้จะจะไปพอพอพอแบบข่าวออกเด็กนักเรียนเล่นเกม Roblox map ชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิม ทิ้งทิ้งชื่อ map ไว้เหมือนเดิม
เล่นพลระเบิดตุ้ม เรื่องนี้เดี๋ยวให้รู้อ่ะถ้าถ้าสำหรับคุณกายก็อย่าไปเล่นเลย
เดี๋ยวทำไมได้ดีบุบอ่ะ จำได้กูขุดออนไงมันเขียนดีบุบอยู่ ไม่อ่านชื่อเลยกู
โอ้ยแม่แม่จะไม่อ่านชื่อ
จับตอกดีไหมเนี่ย
กัน กันหนึ่งคนตีนถีบแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างปาร์ตี้ด้วยเหรอ เชโด อาซีเราอยู่คนละเซิร์ฟกันแบบมึงเลิกหมดไอเนี่ยมึงเลิกคนละคนละเซิร์ฟเลยเอ็กตีม
อะไร พูด อันนี้อันนี้บักเข้มเบะ
บักเก็มเบ
ต้นขาบักเข้มเบะ
วัว quest มาส่งแล้วช่วยรับ quest กูด้วย ไม่ได้สนใจอ้ายจะส่ง quest เฮ้ย
แล้วตัวนั้นบอกผมผมรับเขาผมบีช
มันมันบิด แม่งบิดโอ้ quest ไม่เคส quest ก็ทำเสร็จแล้วแม่งก็ไม่มันก็ไอเนี่ยมันไม่ยอมมันไม่ยอมแบบพูดเรื่อง quest อะ เฮ้ยทำเสร็จแล้วนะ quest อะ
ผมบีช
ขุดแม่ง
ผมบีช
เดี๋ยวกูขุดแม่ง พักผ่อนก่อนเฮ้ยพักผ่อนปรุงอาหารได้ แสดงว่า เกมนี้มีการทำอาหาร
อืม อาหาร
แล้วใครมาฆ่ากันอะไรกันเห็นเนี่ย เฮ้ยต้นไม้อะไรอะ ฮะ บอสต้นไม้เหรอ โอ้โอ้ต้นไม้เวทมนต์ อ๋อ
คือกู กูมาเกิดตรงที่ extreme เลยซึ่งที่ extreme ตรงเนี้ยมัน มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยได้จากภูเขาโง่ๆเนี่ย
หาคนเดี๋ยวสิมันจะมี quest มึงทำอยู่ เฮ้ยอาซีกูเจอเกตโฮ
โอ้สิ
เฮ้ยเกตโฮจริงๆ
ฉันหนึ่งโดนไปกี่ธนู
เออชื่อเคยเคยเคยคิดเออเออเพลงมันเพลงเป็นเพลงอะไรวะ
วันที่วันที่เธอ
กูต้องไปขุดเหมืองอีกแล้วใช่ไหม เพื่อมาครับชุดเกราะหรืออะไรเนี่ย
เออ
เฮ้ยแก
ก็จะ
ไอ้แกกูจะส่ง quest ไอ้แก
หลุดอีกแล้ว
แย่ว่ะ แม่งไม่ยอมให้ให้ส่ง quest
เรื่องนี้ กูไม่ควรเล่นแต่กูก็จะเล่น
ถ้าเกมมันทำดี
แม่เพราะกูอยากเล่นกูอยากออกคลิปด้วย
ไม่ออกเว้ย
ไม่ใช่แค่มานั่งพูดโง่ๆอย่างนี้
ไอ้เมื่อเอาทำแบบเมื่อวานดิเมื่อวานอะ
ทำอะไรวะ
วาดรูป
มึงไม่เขียนหน้าจอไง
แมวแม่งตอนนั้นแม่งปิดปิดแชร์หน้าจอไม่ทันมันมันต้องกดออกเพราะว่ามันมันบั๊กไปแล้วแล้ว
เรียบร้อยก็ต้องพึ่งเพื่อนแล้ว
คืออันเนี้ย ไอ้ต้องมาดูต้องมาดูไอ้เวลของไอ้นี่ซะละ โหเวลเวลจะสี่แล้วอะ ขุดเหมืองเนี่ย
อืม กูเห็นมึงอยู่ในเกมมัน
ออกเข้าใหม่ดิ วิธีฝึกความแข็งแรงคือทำไงวะต่อยเหรอ
ต่อยหน้ามึง
ฝึกฝน ไปเช็คสิมันไม่เพิ่มนี่หว่ามันต้องไปต่อยใครเนี่ย ต่อยอาน่าซีแน่เลยตรงนี้
เออมึงแหละไม่ใช่ต่อยกูหรอกกูออกจะเป็นคนดี
เอา quest ส่งได้แล้วเหรอเอา quest เพิ่งส่งได้ อ๋อมันมันส่ง quest แค่ตอนเช้า โอ้ เครียดว่ะ
คนรับส่ง quest หลับอยู่มึงเลยส่งไม่ได้
แม่งเพิ่งไว้ส่งตอนตอนเช้า มันแล้วมันให้กู craft อะไรเนี่ย ไม่ quest มึงไม่ได้บอกกูอ่านไม่ออกแล้วแบบ ล้างไม่ออกจะบอกยังไง ทำยังไงไม่มีกระดาษ
หมัดพลังห้า ต่อย
อุ้ยขุดเร็วขึ้น ยิ่งเวลเยอะยิ่งขุดเร็วขึ้นดีจริง
แพรรี่ สอบ และลม
ๆ parry คือกำปั้น
ปิน
กำปั้นจริง parry มันเหมือนเป็นการปัดมากกว่านะมันไม่ใช่การบล็อกแต่เป็นการปัด ปัดมือออก แล้วก็สวนประมาณนี้
ปัดมือกันแล้วก็ชักหน้ากันตรงนึงเดี๋ยว
ให้คาบอันนี้เหรออันนี้ก็ได้
อารมณ์
สิ โอ้ยเข้าร่วมเลย ไหนมึงวะ
แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย มันมีรูปขึ้นเป็นสัญลักษณ์หรือเปล่าวะ
ไม่มีอ่ะ
ถ้ามันมีจะเป็นที่ดีมากเลยเพราะกูหาที่กูไม่เจอ
ของกูอยู่บนภูเขา มันจะมีหมู่บ้านหลังใหญ่ๆ
กูไปทางทิศเอ็นแล้วกัน ไปทางเหนือ
กูอยู่ อี จำได้ก็เคยบอกมึงอยู่นะว่ากูอยู่ อี กูจำได้ละ
อืมกูเดินตรงไปทางอีแล้วกัน
ตรงมาเรื่อยๆเลย ถ้าเจอภูเขาใหญ่ๆก็มาเลยเฮ้ย แต่ถ้าแบบถ้าหาไม่เจอก็ไปทาง W ไม่ก็ S จำไม่ได้ละ
กูเดินทะลุหินเดินทะลุหิน
เกมสมใจ
เดินทะลุหิน เดินเลยให้รู้ว่าถ้าเราหนีจากเราก็สามารถเดินทะลุหินได้เหมือนกัน
quest ไม่บอกอะไรกูเลย ฉันต้องเรียนรู้มันเอง ผมก็เป็น Dark Souls ดิ
เรื่องนี้จะให้รู้ว่ากูไม่มีขวานเพราะฉะนั้นกูตัดต้นไม้ไม่ได้
มันไม่ไอตอนที่กูอยู่อ่ะมันมันมีขวาน มีบีเอ็กให้ฟรีด้วย
อืมได้เวลาตัดต้นไม้ฮะ
ขึ้นไปแล้วเหรอ
เออ ไปเจอคนคนตกปลาอยู่
อ๋อเฮ้ยใกล้แล้วมึงใกล้แล้วสิมึงใกล้แล้วมึงใกล้ถึงแล้ว
อ้าว กูตาย
ตายเพราะอะไร
กูเดินตกน้ำ
กูคิดถูกจริงๆตอนนั้นที่ไม่ลงไปในน้ำ
เกมสมจริงที่ไหนเลยเดินตกน้ำก็ตายได้
ตายได้ดิ นี่ Dark Souls นะเว้ย มีปีศาจแล้วรู้อยู่ในน้ำก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะเป็นน้ำน้ำปีศาจก็ได้ ใครจะไปรู้
กูไม่รู้มึงก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้
นอกจากเจ้าของเกม
เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เราไม่ผิดเลย กูเดินตกกูเดินมาทางคนตกปลาแล้วไปทางไหนต่อ
เออเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา มันจะมันจะมีภูเขาข้างๆใช่ปะจะมีภูเขาข้างๆใช่ปะ
ขึ้นภูเขาอะนะ อืมใช่
ก็ขึ้นไปเลยมึงจะเจอปราสาทแล้วก็จะมีเอ่อ หมู่เอ่อมันจะเป็นมันจะมีคนกองไฟอยู่แถวๆนึง เดี๋ยวกูลองลองไปดูว่าไม่ใช่ป่ะเดี๋ยวกูลงไป
เดินทะลุดินเออใช่ใช่ใช่ข้างบนมีปราสาท
อ่าเจอละ เดี๋ยววะ
ทะลุดินได้แล้วกูขึ้นไปข้างบนไม่ได้
เฮ้ย นี่มึงปะเนี่ย ไม่ใช่นี่มึงปะเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่
กูอยู่ใต้ดินเลยมันมันเดินทะลุดินนะกู
มึงบั๊กไง
กูกำลังเดินไปตามทางที่มันให้มาอยู่ นู่นไงกูเห็นแล้วเขียวๆนั่นจะใช่มึงนะ ใช่แหละ
สวัสดีอะสิ ทำ quest อยู่
โอ้ยแสงสี แสงเฮียอะไรเนี่ยโอ้ยนี่คืออะไร รากไม้ นี่คือรากเหง้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นกูจะตัดรากเหง้า
กูได้ดาบละกูจะกลายเป็นอัศวิน
ราศีการ
ถ้าสมมติกูคราฟเลย อ้ากูคราฟผิดอัน
กูแหละ
คราฟผิดอัน ต้องไปสึกต้องไปทำใหม่ อืมกูขายทิ้งก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่เปลืองเงินเลยนี่หว่า
กูจริง
ตีกูมีดาบด้วยกูเท่แล้วมีดาบแล้วเท่
เฮียนี่กูแป้งแป้งอยู่ได้มึงเห็นไหมเนี่ยมันได้เมื่อยเลยวะ
มึงต้องรับ quest มันก่อนแล้วมึงก็จะสามารถได้มันจะมีของฟรีให้มึงอยู่ในนั้น รับยัง
อยาก ยังกระตุกอยู่เลยเพื่อน
แนะนำมึงปรับกราฟิกก่อน ไอ้รูปฟันเฟืองอะปรับด้วย
รูปฟันเฟือง
กราฟิกมีทุกอันอะมึงจะปิดปิดหมดเลยก็ได้มันจะทำให้ภาพมึงกลายเป็นดินน้ำมัน แต่ก็ดีแล้วอย่างนั้นมึงไม่กระตุก แต่แค่ภาพมึงกากเฉย มึงมันมีปรับแสงเงาอยู่แสงเงามึงควรปิดนะเว้ยเพราะว่าแสงเงามันทำให้กระตุกสุดๆแล้วถ้าอิงจากความเป็นจริงอะ
โอเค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 
ไหนลองปิดหน่อยสิ
กูกูไม่ยุ่งนะ
ปิดปิดปิดให้หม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 ด
กูไม่สนละ
โอ้
ปิดหมดเลยแม่กูทั้งหมดเลย
เฮ้ย แม่งก็ยังเหมือนเดิมของกูอะ เห็นเหมือนเห็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลย What the โอ้นี่ไงมีมีมีบอกบอกทั้งหมดเลยว่าเล่นยังไงแม่งมีให้ปรับปุ่มด้วยโอ้โห โทษทีกูเล่นในมือถือ อืมเกมดีเกมดี เป็นไงบ้างอาที
นะฮะ กูหลุดเลย
ดูดเหรอ
อืม ไม่ถึงหลุดออกจากสายอะ
ใช้เครื่องน้องเข้าเถอะกูว่าล่ะ
ก็เครื่องน้อง ดูสิ
เฮ้ยนี่รอไปสิบหกนาทีแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
ไอ้แบบนี้มันเพลินว่ะ
โอ้ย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 
คนดูไม่เพลินแต่คนเล่นเพลินนะบอกเลย
นี่มันต้นไม้โคน เดี๋ยวขวาไปสับหน้ามึงกัน
แต่กูมีดาบอะเพิ่งทำเสร็จด้วยมูลค่าแปดสิบหกบาทอะโคตรคุ้มอะ
แอมชมพร
โอ้ยเฮ้ยไปเลยนะ
เจออะไรอะ
ต้องต้องปิดคลิปกัน
ผัดมีดอก
เอ่อเอ่อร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 อ อี พี สอง นะไปเรื่องนะ